ชื่อสุชาติครับมาใช้บริการตัดแว่นที่ อินเตอร์เนี่ยครับ รู้สึกว่าพนักงานให้ ความรู้เรื่องการใช้แว่นดีมากเลยครับ ก็ทุก ต่อตลอดมาผมก็ไม่ไม่ค่อยได้มีความรู้อะไรก็ใส่ใส่ไปงั้นพอมาตัดที่แว่นอินเตอร์เนี่ยแล้ว พนักงานใช้ ให้ความรู้ได้ดีมากกับการใช้แว่นรักษาแว่นอะไรต่ออะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าประทับใจได้ความรู้มากครับได้มาตัดแว่นเป็นของรุ่นใหม่ของ Hoya รุ่นนี้เรียกว่า Sensity Fast ดีมากเลยครับ ใส่สบายรู้สึกสบายตาดีแล้วออกแดดเดินหรืออะไรจะไม่มีการแสบตาเมาหรือว่ามึนอะไรเลยครับ ชัดดีครับมากครับ ถ้าถ้าใครสนใจก็มาได้เลยครับบริการดีมากเลยครับแว่นอินเตอร์ข้างตลาดพันล้านเนี่ยครับ ดีมากครับบริการดีมากเลยครับ